ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับในช่อง MN Racing นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะตัว 1.6 ตัว G ปี 2018 นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากเป็นสีบรอนซ์เงินนะส่วนรายละเอียดราคาต่างๆหรือการรีวิวรอบรถเนี่ยไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC อีกครั้งครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับในช่อง MN Racing คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ผมก็จะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะตัว 1.6 ตัว G ปี 2018 พร้อมกับราคาแล้วก็รายละเอียดต่างๆรอบรถนะราคาตัวนี้อยู่ที่ 419,000 บาทไม่อยู่ที่ 150,000 นะตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วเป็นเครื่อง VVT-i ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องเขาทำมาทนที่สุดแล้วในเก๋งของ Toyota นะในส่วนนี้ ย้ำอีกทีนะอยู่ที่ 419,000 นะเป็นปี 2018 เป็นปี 2018 ไม่อยู่ที่ 150,000 ประมาณนี้ 150,000 ประมาณนี้ ส่วน รายละเอียดต่างๆหรือการรีวิวรอบรถผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากเดี๋ยวเราไปชมเลยเดี๋ยวเสียเวลากัน ไม่พำเยอะ มาไฟตาเป็นทรงตาเหี่ยวอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วตัวนี้สวยๆเลยด้านบนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะลงโครเมียมเป็นเส้นแบบสวยๆไม่เหลืองไม่ลอกเป็นโครเมียมแท้นะภายในยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่ ยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่แต่มีหลอด LED ให้4ดวง เรียงกันแบบสวยๆเลยมาให้ดูสภาพเต็มๆของโครเมียม ยังสวยๆเลย เป็นสไตล์ผู้บริหารเลยนะรถอัลติสตัวนี้ ตัวกระจังพร้อมโลโก้นี้เป็นลงโครเมียมแท้นะไม่เหลืองไม่ลอกให้ดูเลยสภาพด้านล่างตัวนี้เป็น ตะแกรงสำหรับระบายความร้อนนะเป็นสีดำด้านในส่วนนี้กับป้ายทะเบียนสวยๆเลย 2858 ส่วนตรงรับลมแอโรไดนามิกในส่วนนี้นะจะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะเขาก็ทำมาสวยยังอยู่ในสภาพดีปกตินะในส่วนนี้ให้ดูดอกยางก่อนยังลึกใช้ได้อีกยาวๆยังใช้ได้อีกยาวๆนะเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกัน ในส่วนต่อมา ให้ดูสภาพแม็กก่อน ตัวนี้เป็นแม็กอัลลอยนะทั้ง4ล้อแล้วพร้อมกับดิสเบรกหน้าและหลังระบบความปลอดภัย ABS เขาก็มีมาให้เหมือนกันตัวนี้เป็นยางของ Goodyear เป็นยางของ Goodyear นะตัวนี้ ขนาดยางอยู่ที่ 205/55 R16 เป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 นะ เป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 แล้วสภาพยังสวยอยู่เลย ตัวนี้ให้ดูยางก่อนยางใช้ได้ยาวๆนะดูเลยดอกลึกมาก มาในส่วนของตัวโช้คจุด mark จุดอะไรยังอยู่ครบนะการยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ให้ดูก่อน ตัวกระดุมตัวอะไรยังอยู่ครบปกติหัวน็อตคมๆเลย ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก สวยมากนะในส่วนถัดมาเป็นกระจกพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับไฟฟ้าจะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันตัวหลอดไฟเลี้ยวเป็น LED สวยๆเลยตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะ เป็นสีดำด้าน ย้ำอีกทีนะตัวนี้เป็นตัว 1.6 นะ 1.6 ลิตรนะตัวนี้สวยๆเป็นเครื่องเบนซิน มาในส่วนถัดมาเป็นมือจับลงโครเมียมที่เป็นเส้นให้ความหรูหราและดูสปอร์ตดูสวยงาม บอกเลยว่าสภาพเดี๋ยวให้ดูด้านข้างเต็มๆก่อน ขออภัยนะเสียงอาจจะอันนี้เพราะไมค์ผมเสียอยู่ตอนนี้ โอเคดูข้างๆนะดูความเงาของตัวรถนะ ผมบอกเลยว่าเงามากน้องๆป้ายแดงเลย น้องๆป้ายแดงเลย สวยสวยมาในส่วนของล้อหลังฝั่งซ้าย ตัวล้อหลังฝั่งซ้ายให้ดูสภาพของแม็กอลลอย อยู่ในสภาพดีเลยตัวยางยังอยู่ในสภาพดีเลย ส่วนปียางเดี๋ยวผมดูให้ ก่อนจะไปดูปียางเดี๋ยวผมให้มาดูภายในก่อนภายในซุ้มล้อผมบอกเลยว่าสวยมากนะ ตัวหัวน็อตตัวอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ให้ดูก่อนหัวน็อตคมๆยางตัวนี้ เห็นแล้ว ยางตัวนี้ได้เป็นปี 2023 นะ เป็นยางปีใหม่แล้วเป็นยางปี 2023 บอกเลยว่าคุ้มเลยในยางปี 2023 ด้วย ส่วนกระจกให้ดูกระจกก่อน ตัวกระจกนี้ปั๊มดำ toyota นะผมเดินดูรอบคันแล้วเป็นกระจกแท้นะไม่ใช่กระจกเทียบมา ย้ำอีกทีที่เพชรยนต์ของเราไม่นำรถที่พลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมา เพราะเราเป็นรถเกรด A นะ ไม่ใช่รถแท็กซี่ด้วยที่นำเข้ามาดูประวัติได้ เรามีประวัติให้ดู เพราะว่ารถเราเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเอกชนต่างๆหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะ รถเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วในส่วนนี้ มาในส่วนของด้านหลัง ตรงนี้เป็นปั๊มแดงจะไม่ใช่ปั๊มดำนะเพื่อให้เป็นสีเดียวกันกับเส้นไล่ฟ้า ตัวสภาพกระจกยังอยู่ในสภาพดีตัวหลังคา ให้ดูก่อนเงาเงา เงาเงาเลยตัวนี้เพิ่งชงเสร็จรีบเอามาให้ลูกค้าได้ดูกัน มาในส่วนของด้านหลังเห็นโลโก้ไหมโลโก้ toyota ยังอยู่ในสภาพดีนะโครเมียมด้านล่างที่เป็นเส้นยังอยู่ในสภาพดีปกติส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วนะ เป็นแบบกายนิ่งที่เป็นเส้นนะสวยๆเลยเป็นหลอด LED แล้วในส่วนนี้ พร้อมกับกันชนด้านล่างนะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้2ตัว2ตัวผมบอกเลยว่าสวยๆ ให้ดูสภาพกันชนก่อน ครับสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปฝั่งขวากัน ฝั่งขวาผมขออนุญาตนะ ฝั่งขวายังอยู่ในสภาพดีปกตินะเงาเงาเลยเงาเงาเลยเหมาะสำหรับผู้บริหารหรือระดับหัวหน้างานแม้กระทั่งคนทั่วไปนะผมขับแล้วผมบอกเลยว่าดูภูมิฐานยิ่งขึ้นเลยสำหรับอัลติสตัวนี้ คุ้มนะผมว่าคุ้มนะได้ยางปี 2023 ด้วยเป็นของกู๊ดเอียร์ ตัวแม็กอลอยยังอยู่ในสภาพดีเลยเป็นแม็ก เป็นล้อหลังฝั่งขวานะเป็นล้อหลังฝั่งขวาแม็กยังอยู่ในสภาพดีเลยที่ผมบอกว่าเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วตัวยางได้เป็นปี 2023 อยู่ในสภาพดีนะภายในซุ้มล้อผมบอกเลยว่ายังอยู่ปกติครบสวยๆ หัวน็อต เห็นไหมเอ่ยกล้องไม่โฟกัสเลย หัวน็อตยังคมกริบเหมือนเดิมนะยังคมกริบเหมือนเดิมสวยๆในส่วนนี้ ให้ดูสภาพด้านข้างก่อนสวยๆเลย ตรงมือจับเนี้ยเป็นโครเมียมแบบเส้นนะทั้ง4ประตูเลยนะ เดี๋ยวเรามาในส่วนของด้านหน้า ล้อหน้าขวาตัวแม็กอัลลอยอยู่ในสภาพดีเลย ตัวยางก็ยังอยู่ในสภาพดีนะให้ดูก่อนให้ดูก่อน ภายใน กล้องโฟกัสหน่อยครับ ภายใน ตัวโช้คจุด mark จุดอะไรอยู่ครบปกติการยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ปกติเหมือนเดิมหัวน็อตคมๆยังไม่เคยโดนประแจแตะ ผมรับประกันได้ตัวนี้ผมรับประกันได้ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน มาดูภายในผมที่ผมมองนะเป็นฟิล์มขนาดน่าจะขนาด60ไม่มืดมาก เป็นฟิล์ม ของ ลามิน่านะเป็นฟิล์มของลามิน่านะไม่มืดมากขนาด60ให้ดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มผมบอกเลยว่าขับกลางคืนสบายๆมาในส่วนของประตู ตรงประตูเขาจะเป็นสีเนื้อนะเห็นไหม ตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีเนื้อสีครีมตัดด้วยกับสีเทาผมว่าดูหรูหราดูสปอร์ตเลยแหละดูสปอร์ตเลยแหละ ใครสนใจรีบโทรมานะ 063-407-8822 อันนี้ผมก็ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วผมจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีให้ดูสภาพยางเลยตัวสภาพยางอยู่ในสภาพปกตินะไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะไม่มี จุดแตกหรือจุดขาดนะของตัวยางตัวนี้ ยังใช้ได้ยาวๆมาในส่วนควบคุมของประตูฝั่งคนขับตัวนี้จะเป็นการควบคุมของกระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4ประตูจะอยู่ในส่วนนี้นะส่วนด้านในตรงนี้จะเป็น central lock เขาก็มีมาให้เหมือนกันเขาก็มีมาให้เหมือนกันด้านบนตรงนี้จะเป็นลำโพง4ตำแหน่งนะด้านในด้านนอกจะเป็นเสียงกลางตรงนี้ มาในส่วนของคาน A ให้ดูคาน A ก่อนคาน A ยังอยู่ในสภาพดีปกตินะ หัวน็อตคมๆเลย หัวน็อตคมๆเลยบานพับยังอยู่ในสภาพดีปกติ ตัวท่อหดเก็บสายไฟยังอยู่สภาพดีปกติ ไม่มีการฉีกขาดหรือ น้ำเข้าแน่นอน ผมรับประกันได้ ผมรับประกันเลยในส่วนนี้ มาในส่วนภายในขอนำเสนอ ผมบอกเลยว่าสวยมาก สวยยังไงให้ดูคอนโซลก่อน คอนโซลด้านบนด้านหน้าของคนขับนะ ผมบอกเลยอยู่ในสภาพดีมากอยู่ในสภาพดีเลย เพราะว่าส่วนมากที่เราเห็นรถแบบ รถปีแบบปี 2017-18 มันจะขาวใช่ไหมมันจะหมองมันจะหมองแต่คอนโซลนี้ยังดำอยู่เลย ผมขออนุญาตเข้าตัวรถนะ มาในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีเนื้อสีเบจ หรือเขาเรียกว่าสีครีมนะตัวนี้สวยๆสวยๆตัดมาให้ดูหรูหราตรงนี้จะเป็น สีดำเงาให้ความหรูหราอีก มาในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ตัวนี้ก็สามารถลดเสียงเปิดเสียงรับ กดวางสายรับสายได้ ตัวนี้จะเป็นควบคุมในส่วนของเครื่องเล่น CD DVD นะเขาตรงนี้เขาก็มีมาให้เหมือนกัน ตรงนี้เปิดมาก็จะเป็นช่องAUX ให้แล้วก็ USB ให้ในส่วนนี้เขาก็มีมาให้ ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับ พวกควบคุมการโฟลว์อากาศภายในรถนะ ถ้าตามภาษาบ้านเราก็เรียกแอร์แหละครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่อง DC 12 โวลต์ให้สำหรับ ลูกค้าหรือ FC เวลาซื้อไปจะติดกล้องหน้าติดกล้องหลังก็สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยเขาก็มีมาให้เหมือนกัน จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ผมบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพดีนะ ตัวสติกเกอร์ Q Barcode ยังมีมาให้พร้อมเลย เดี๋ยวก่อนที่จะสตาร์ทให้ดูมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็น push start นะ เป็น Energy Start Stop จะอยู่ในส่วนนี้ฝั่งขวาของพวงมาลัยนะ ตรงนี้จะเป็นตัวควบคุมของกระจกมองข้างไฟฟ้านะ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าจะอยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน มาในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยออโต้เป็นแบบก้านแบบขั้นบันไดนะขั้นบันไดนะ สวยๆ ดูความหรูหรานะ ใหม่ๆ จับกระทัดมือ ตรงนี้จะเป็นเบรกมือ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วสามารถดึงออกได้นะถ้าแก้วใหญ่เกิน สามารถดึงออกได้ขยับได้ มาในส่วนของที่พักแขน ย้ำอีกทีนะ ตัวนี้เป็น 1.6 ตัว G นะ เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังแล้วเป็นเบาะหนังแล้ว ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมาก สวยมาก เป็นแบบ2ชั้นนะ เปิดได้เป็นแบบ2ชั้นตัวนี้ ก็ทำมาให้กว้างๆเลยที่วางแขนเหมาะมือมาก เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ภายในผมบอกเลยว่า กว้างมากสวยมากตัวเบาะเขาสวยมากนะ ก็เลยเอามารีวิวกลัว FC ไม่ทันเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อน ขออนุญาตสตาร์ทนะ ผมบอกเลยว่า อย่าเปิดแอร์ เย็นฉ่ำเปิดแป๊บเดียวเย็นเลย เปิดแป๊บเดียวเย็นเลย ขออนุญาตปิดประตูเสียงเครื่องจะไม่ได้เข้า โอเคนะเงียบเลยแหละเลขไมล์อยู่ที่ 155,299 กิโลเมตรนะกิโลเมตรอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันเดี๋ยวให้ชมเครื่องเสียงกัน ขออนุญาต เปิดเครื่องเสียงให้ดูกันนะ โอ้เสียงเบส เห็นไหม โอเคไม่อยากเปิดแรง <laughs> โอเคในส่วนนี้จะเป็น light emergency นะเป็นไฟฉุกเฉินมาให้ก็มีในส่วนนี้เหมือนกันกระจกมองข้างก็มีมาให้เหมือนกันมืดไหมเอ่ยแสงย้อนไหมโอเค ตัวตัดแสงแบบเป็นนวดเขาก็มีมาให้นะมีมาให้เหมือนกันมาในส่วนของ ที่บังแดด ตัวกระจกเขาก็มีมาให้นะใสๆเลยแล้วก็มีไฟให้ด้านบนเห็นไหมโฟกัสหน่อยโอเคสามารถเปิดใช้งานได้ปกติ มีให้สองฝั่งเลยนะมีให้สองฝั่งเลยนะตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยตัวด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟของห้องผู้โดยสารนะจะเป็นไฟของห้องผู้โดยสารสามารถใช้งานได้ปกติเลยในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่ากว้างขนาดไหนนะ ผมขออนุญาตดับรถนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน มาในส่วนของห้องผู้โดยสารผมบอกเลยว่ากว้างมากนะกว้างมาก เป็นเบาะสีเบจนะสีครีมสวยๆเลยไม่ขาดไม่ลอกไม่ขาดไม่ดำ <laughs> ไม่ดำเลยในส่วนนี้ตรงนี้จะมีที่ชาร์จแบต โทรศัพท์ให้โน้ตบุ๊กให้ตัวนี้นะจะเป็น USB เอามาให้ 2.1 แอมป์เลยถือว่ายังชาร์จเร็วเลยนะ 2.1 แอมป์ ดูคอนโซลด้านหลังครับดูคอนโซลด้านหลังยังอยู่ในสภาพดีปกติเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปชม ด้านหลังฝากระโปรงกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมาให้ดู ด้านหลังภายในด้านหลัง กว้างมากครับกว้างมาก กว้างมาก ย้ำอีกทีนะเห็นรอยดำๆไหมเดี๋ยวเราแก้ไขให้เดี๋ยวเราซักให้นะรถคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ชง 100% นะเดี๋ยวเราซักให้เดี๋ยวเราซักให้กลัว FC ไม่ทันก็เลยเอามารีวิวก่อน มาในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังให้ดูสภาพก่อนยังอยู่สภาพดีปกตินะ หัวน็อตคมกริบทุกตัวตัวขายึดของฝากระโปรงยังอยู่ในสภาพดีเลยหัวน็อตคมๆ ทั้งสองฝั่งเลยนะพร้อมกับท่อเฟก พร้อมกับท่อเฟกยังอยู่ในสภาพดีเลยเป็นท่อเฟกเก็บสายไฟ เดี๋ยวผมมาเปิดด้านหลังให้ดู ตัวนี้เพิ่งเข้ามานะ ล้อเขาเอาไปทำความสะอาดอยู่นะต้องมีให้ลูกค้า ทุกคันนะ ทั้งอุปกรณ์แม่แรงแล้วก็ตัวถอดล้อต้องมีให้ลูกค้า ผมบอกลูกค้าไปก่อนเดี๋ยวลูกค้าเอ้ยทำไมรถคันนี้ไม่มีอ่ะ ต้องมีให้ลูกค้าทุกคันย้ำอีกทีนะย้ำอีกที การยาซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ครบจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกตินะเห็นแผ่นกันรอยไหมตัวกันรอยยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย สวยๆสวยๆเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ผมขออนุญาต stop แป๊บหนึ่งนะครับ มาก่อนที่จะไปห้องเครื่องกันผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะ แมนน้อย เพชรยนต์นะในช่อง MN Racing อันนี้ก็เป็นช่องใหม่ผมจะพยายามถ่ายคลิปรถใหม่ที่เข้ามานะวันละ2คัน วันละ2คันจะพยายามลงให้กลัว FC ไม่ทันกันให้กดติดตามไว้เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นๆเขา มาในส่วนของฝากระโปรงก่อน คุณแมนคุณดูยังไงว่าไม่มีชนหนักมา ผมให้ดูที่ฝากระโปรงผมบอกหลายคลิปแล้วให้ดูที่ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงเขาจะตีตา toyota มานะเป็นฝากระโปรงแท้จากโรงงานเลยจะไม่ใช่ฝาเทียบจะไม่ใช่ฝาเชียงกงนะ อันนี้ไม่ได้บุบนะมันเป็นเขามาหลบนี่มาหลบนี่มาหลบนี่นะโอเค ตัวแผ่นมอกยังอยู่ครบสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะข้อควรระวังเกี่ยวกับระบบปรับอากาศก็มีมาให้ตรงนี้ R134A คือรหัสน้ำยาแอร์เขานะ ให้ดูขายึดฝากระโปรงนะหัวน็อตคมๆยังไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนให้ดูทั้งสองฝั่งก่อน มีฝุ่นนิดหน่อยเพราะว่าผมบอกแล้วว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์การเก็บท่อของเหลวต่างๆการเก็บท่อเฟกต่างๆการเก็บท่อเก็บสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีปกติเลย จุดเม็ดอาร์คจุด mark อะไรยังอยู่ครบปกตินะแบตเตอรี่ถ้าค่า CCA ไม่ได้หรือต่ำกว่ามาตรฐานเราเปลี่ยนให้เกิน2ปีเสื่อมสภาพแล้วเราเปลี่ยนให้ ขั้วแบตเตอรี่ ขั้วแบตเตอรี่ดูว่าอยู่ในสภาพดีไหมไม่มีการอาร์คของขั้วนะ ให้ดูก่อนตัวคานหน้าเป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะบอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีปกติเลย ไม่มีหักไม่มีเอามาตัดและเอามาเชื่อมไม่มีแน่นอนตัวคานกันชนหน้าขา กันชนหน้าให้ดูก่อนสภาพไม่หักไม่งอไม่ตัดและเอามาเชื่อมนะ ผมรับประกันได้ในส่วนนี้หัวน็อตคมๆเลย มาในส่วนของเครื่องยนต์ ตัวนี้ฝาครอบเครื่องเขาสวยมากนะ เป็นเครื่องยนต์ VVT-i นะ 4 สูบ 16 วาล์วเครื่องเบนซิน ขนาด 1.6 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 125 แรงม้า ตัวนี้ผมบอกเลยว่าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด อัตราการเร่งเขาทำมาดี แรง torque เขาทำมาดีอยู่แล้ว ในส่วนนี้ หม้อน้ำเขาใหญ่มาก ยาวไปด้านล่างเลยครับ ยาวไปด้านล่างเลย หม้อน้ำเขาใหญ่มาก หมดกังวลเรื่องเครื่อง heat หมดกังวลเรื่องเครื่อง heat เพราะเครื่องตัวนี้ของ Toyota เป็นเครื่องที่ทนที่สุด ที่ได้รับการทดสอบมา ล้านกิโลยังสามารถใช้งานได้ เขาทดสอบมาแล้วนะ ตัวเครื่อง Altis ตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่า สภาพสวยกริ๊กสภาพสวยกริ๊ก มาสุดท้ายก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะ ในช่อง MN Racing นะ เป็นช่องใหม่ให้ FC ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป เพื่อเวลาแบบ มีรถใหม่เข้ามาผมจะรีบมารีวิวให้ FC ทุกคนได้ดูกันก็อยากให้ FC ไม่พลาด ผมแมนน้อยเพชรยนต์จริงใจที่สุดแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ